นะครับ วันนี้ยายออดปลามา
โอ้โหเอาไปกินเองบ่
ยายออดปลาได้เป็นอิสระแล้ว หลังจากที่แผลหายสนิท
แผลลึกมาก
อี
โอ้โอ้
อยากออกมาเหรอสองตัวนั้น อยากออกมาเหรอ
พูดไปแล้วไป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 
เสียใจด้วยนะสองตัวนั้น
เราจะควรถือกระซ้าไปพุ้นลงไปพุ้นแมนโลด และสวนนี่ก่อน
มันไปน้ำคู่มืออยู่บ่
บ่เหลียว บ่ได้ออกจะโดนจนเป็นแผลเอา
ออดปลา
มาเด้อมาเด้อ เอาป้า มา
ไปไปไป
มาลูกมา
ไปออกกำลังกายข้างล่าง สวน
ออกกำลังกายมามามา ป้า
ซุ่มนั่นซุ่มนั่นให้
เอากลับขึ้นไปแล้ว
มันไปเลาะเบิ่งหมองเก่ามัน
ป้า
เดี๋ยวมันกลับมา เดี๋ยวมันกลับมา
มันบ่ได้อ่อนจะโดด
ตั้งแต่มันเป็นแผล
มันเป็นเขียว ป้า ป้ามาแม่ โอ้ยแหลนหันไปเนาะลูกเอ้ยตื่นโผงอย่างนะป้าป้า
ด้วยความเร็วสูงนะครับ
มามา
วิ่งด้วยความเร็วสูง
อุ้ยน้ำลายเนี่ยจ้ะ ไปเด้อ
80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ป้า ป้า
มาแม่ มาแม่
มักหมอกด้วยยี่คนหนึ่ง
ลบได้แล้วนี่ น่าจะลบได้แล้ว มันตัวใหญ่
มามามา
แลนส้นบักหมอกกับลมแล้ว มันเท่าแล้ว
มาเอาป้า
บักหมอกเท่าแล้วนะครับ
ปลาลูกปลาลูก เด้อมาเด้อเอาต้นอันนี้มัน มาเด้อมาเด้อ
เป็นครั้งแรกตั้งแต่ เป็นแผลได้ออกมาสู่โลกภายนอกแล้ว
ใช่ล่ะ
ดีใจใหญ่เลย
เด้อมาเด้อ มันเป็นน้ำมันที่เด้อ หยอดค่ะ
แม่
เอา
กลับมาแม่
ปลาเอาปลา ปลามาแม่ มาลูกมา เอาปลาเอาเนี่ยเอา มาเร็วๆเอา มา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  มันลืมโคเดี๋ยวลืมคนหรือเป็น เอาลูกเอา มันย่าน
ได้ยินเสียงทั้งที่
มันได้ยินเสียงคนมันตื่นเอาปลา เอาปลา
ออดปลาเฮีย
มันหลั่นได้ยินเสียงมันย่าน
<laughs> พากันเฮ็ดอีหยังนี่
ว้าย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 
พากันเฮ็ดหยังนี่ไทย
ว้าย มันฮ้อนแล้วเนาะมันฮ้อนเนาะเฮ็ดได้มันฮ้อน
มีญาติมาเยี่ยมครับ
โพดเอาเด้ประเทศ
ออดปลาไม่ยอมลงมานะครับ วิ่งกลับไปหาเพื่อน มันได้ยินเสียงคน อยู่ในสหกรณ์พูดมันก็เลย กระดิกหู แล้วก็รีบวิ่งกลับมา <laughs> สรุปแล้วไม่ลงไปใช่ไหม
แล้วมันเลี้ยงที่มันขึ้นมามันบ่เห็น แล้วไปกัดกินโอ้ย หาคนกระต้ากินอันนี้
ปะ ออดปลาปะ
บ่ไปมันยานมันมาเต้น
ปะออดปลาปะ
กินพักลูกกินพัก
ม่วงแล้วมะม่วงของโปรดใครนี่ของโปรดใคร อ่ะ เร็ว กระสันเอาเฮือบักสองตัวกินเด้ <laughs> หมู่เพิ่นมาเหลียวเบิ่งว่ะ <laughs> หมู่เพิ่นอิจฉา เอาขี้ โอ้ย ออดปลามาขี้นี่เอง นี่นี่นี่มะม่วงนี่ บัดอยู่ทางในขอบก็คือกินแท้ ฮะ เดี๋ยวเอาไปให้เจ้าดำกินเนี่ยให้เจ้าดำกินดีกว่าเนาะ เอาเจ้าดำก็คือบ่สนใจเนาะมื้อนี้
กินพักกินได้ออกมากินเด้อเท้ากัดกิน
เอา
แม่นไป
มันคือบ่ได้มันกินห้ามจนอิ่มบ่นี่ มันกินห้ามแล้วบ่นี่
มากไม้หลายที่มีหนูมากไม้หลายหลาย จบมาจะไม่เช้าหลาย
ของแมนมันบ่สนใจเลย
คนเอามาคือผม
ออดปลา
ออกมาแล้วก็บ่กินเด้พักกะย่างไปแล้ว
เอาผักอีตู้เพิ่น เหยียบผักอีตู้เพิ่นละ
มาเหยียบแล้วลูกเอ้ย หายามผักก็บ่มีผักกิน
ใครจะเอาเข้าละทีนี้ จะเอาเข้ายังไงนี่ หนักก็หนัก ว้ายอยากกินนม โตแล้วก็อยากกินนมว้ายว้าย อยากกินนม โตแล้วก็ยังอยากกินนมอยู่
หานมเหรอ
อยากกินอะไรกินเลย แบบบุฟเฟ่ต์แล้ววันนี้ กินแบบบุฟเฟ่ต์แล้ววันนี้ วันนี้ให้กินแบบบุฟเฟ่ต์
น้องบ้าเอาน้องค่ะ
เฮ้อ เหี่ยงน้ำบาดนี่
จะไปโฮมแล้วลูกเอ้ย ไปโฮมเด้อ ลมพัดเกือบมันหา
ที่เดิมของเขาก็คือเปลือกหอยนะครับ
อยู่ใส่
เขาจะชอบไปกินเปลือกหอย
ไปแล้วบอก ไปอีกแล้วบอก
เปลือกหอยตรงสวนยาไอสวนหวาย
มันไปเหอะโลโฮกเด้อเนี่ยหน้าอันบาด วายบาดขาเด้อ มาเอ้ย กินมาลูกกินพักไหม กินพักไหมอ้อมาแล้วนะ คุณ กินพักเนี่ย พักเด้อ เหยียบพักอะ พูดอะเหยียบ พักเขาหรอ ดำดำ กินพักกัดกินพักเลย
<laughs> เพื่อนเขาอิจฉา เพื่อนเขาอิจฉา
โคตร